ช่วงนั้นผม แบบแย่มากเลยอ่ะมีตังค์ติดตัวอยู่500 บาทมากราบหลวงพี่เลี้ยง แกบอกเดี๋ยวไปไหว้แม่พิกุลนะ แล้วเดี๋ยวแม่ช่วยขอเขาดีๆไม่ต้องบน เขาบอกอย่างนี้ผมก็ไปขอเลย กลับไปผมได้งานอ่ะงานเข้าทุกวันทุกวัน ผมมีรถคันหนึ่งผมก็เหมือนกับว่า เหมือนกับโบ๊ทลูกค้าเรียกอะไรอย่างเงี้ยรายได้เข้ามาเยอะ พูดตรงๆตั้งแต่ใส่มาเนี่ยเงินเข้าทุกวันครับแล้วมีโชคก็โชคบ่อยๆด้วยถูกรางวัล3ตัวหน้ากับ3ตัวหลังในภายใบเดียวด้วยครับ
แสดงว่าพี่ขอครั้งแรกก็ได้เลยเหรอคะ
ได้เลยครับผมยังงงเลยชีวิตผมตกใจเลยอ่ะคือตรวจเลขกันในรถนะครับ ให้แฟนเขาตรวจแฟนเขาร้องตะโกนดังมากเลยทำไม มีโชค <laughs> ได้อย่างเงี้ย
แล้วก่อนหน้านี้เป็นคนมีโชคอะไรแบบนี้ไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มีเลยแล้วก็ถูกมา4รอบแล้วครับ2ตัวบ้าง3ตัวบ้างแฟนก็มาขอเหมือนกันก็ถูกไปด้วยครับแล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นตลอดนั้นเนี่ยพูดตรงๆครับไม่โกหกหรอก